ผมมีความฝันครับ
ผมมีความฝันครับ
ผมนักเรียนนายสิบคมชาญนวลสำลีนะครับมาจากโควต้าทหารกองประจำการนะครับสังกัดเดิมกองพันทหารปืนใหญ่ศูนย์การทหารปืนใหญ่จังหวัดลพบุรีครับ
กับผมนักเรียนนายสิบชนาทิพย์ปุกคำมาจากโควต้าพลเรือนนะครับจบการศึกษาจากโรงเรียนลำปางกัลยาณีนะครับ
ผมชื่อนักเรียนนายสิบเจตกรโพไซวงศ์นะครับ สมัครเข้าเป็นอาสาสมัครทหารพรานครับ กรมทหารพรานที่ สิบเอ็ด ครับ
กับผมนะครับศึกษาจบวุฒิปริญญาตรีนะครับมีความประสงค์อยากสมัครทหารกองประจำการนะครับเลยยื่นสมัครไปสองปีวัตถุประสงค์คือต้องการมาสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกให้ติดภายในสองปีนะครับ
ก่อนที่จะสอบนักเรียนนายสิบนะครับผม ตั้งใจอ่านหนังสืออย่างมากครับเย็นๆผมก็ใช้เวลาออกกำลังกายครับวิ่งวันละสิบกิโลดันพื้นซิทอัพครับตอนเช้าก็จะเป็นการอ่านหนังสือส่วนซะส่วนใหญ่ครับก็จะมีเวลาผ่อนคลายรีแลกซ์บ้าง
ก่อนที่ผมจะมาเรียนโรงเรียนนายสิบเนี่ย ตอนสมัยเด็กผมก็มีความฝันว่าอยากเป็นทหารนะครับ ก็ ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับทหารมาพอสมควร พอเรียนมัธยมก็ สมัครสอบเรียนรอดอครับ ก็เรียนรอดอสามปี ก็ได้รสชาติของทหารพอสมควร ก็ไปทำงาน ทีนี้ทำงานไปห้าปีก็รู้สึกว่ามันว่างเปล่าครับ ไม่มีความภาคภูมิใจในชีวิต เหมือนแบบทำงานหาเงิน เหมือนอยู่ไปวันๆ ส่งให้พ่อแม่บ้าง เลี้ยงตัวเองบ้าง ค่าเช่าห้อง ค่าอะไรก็ก็เดือนต่อเดือน เดือนชนเดือนครับ
ตอนเป็นทหารกองประจำการผมก็อ่านหนังสือตลอด เวลาว่างผมก็เอาหนังสือมาอ่านเหมือนคนบ้าตอนเย็นก็ไปวิ่งออกกำลังกายรอบกรมคนเดียวสิ่งพวกนี้นะครับยิ่งเวลาใกล้สอบเมื่อไหร่ผมก็จะมีแรงผลักดันที่จะแบบทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเราพร้อมที่สุดพร้อมที่จะเข้าไปในห้องสอบนะครับ
เป็นทหารพรานได้เก้าเดือนครับที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็มีเกิดความคิดขึ้นมาว่า อยากเป็นสารวัตรทหารครับ ก็เลยเห็นโรงเรียนนายสิบเปิดรับสมัคร ก็สมัครสอบเป็นปีสุดท้าย ก็ติดเข้ามาที่โรงเรียนนายสิบเลย
ดีใจมากดีใจแล้วก็บอกแม่ตอนแรกว่าจะไม่บอกนะครับว่าจะเซอร์ไพรส์ตอนติดรอบสุดท้ายเลยถ้าติดก็บอกแม่ก็ดีใจดีใจยิ่งกว่าผมสอบ สอบ ได้คะแนนดีๆในมหาลัยยิ่งกว่าจบปริญญาอีก
ครอบครัวก็ดีใจด้วยเหมือนกันครับ ก็พอรู้ตัวว่าสอบติดก็ออกกำลังกายประจำครับ เพราะว่าที่ที่หน่วยเขาก็ส่งเสริมให้ออกกำลังกายอยู่แล้วครับ
ผมคิดว่า มันต้องไม่มีเวลาพักต้องฝึกหนักต้องมีระเบียบวินัยต้องเคร่งครัดตลอดเวลานะครับแต่ พอจริงๆแล้วพอผมได้มาศึกษามันดี ดีกว่าครับมีเวลาพักผ่อนมีกิจกรรมร่วมกับเพื่อนอีกมากมายครับ
คิดว่า อาจจะแบบฝึกหนักมากอะไรครับ แล้วเป็นหลักสูตรที่ยาวนานในหัวผมคือ มันติดตามมาตั้งแต่ตอนเป็นทหารพรานที่ว่าเราฝึกอย่างหนัก เวลาเกือบสองเดือนครับแล้วมันก็เลยทำให้ติดตามว่ามันต้องหนักมากแน่ๆครับในในความคิดครับ ก็มันมีทั้งหนักและเบาครับสลับกันไปแต่ผมว่าที่สำคัญเนี่ยที่นี่ได้ความรู้เยอะมากครับเกี่ยวกับวิชาทหารครับไม่ว่าจะเป็นทางภาควิชาการภาษาอังกฤษศัพท์ทางทหารอะไรหลายๆอย่างครับ
หนักกว่าตอนเป็นพลทหารประจำการอีกครับ <laughs> อันนี้พูดตามความจริงนะครับ เพราะว่า โรงเรียนนายสิบทหารบกอ่ะเขาจะเน้นความเป๊ะความคมของทุกท่าทาง แล้วก็ความ smart ของนักเรียนนะครับ แล้วก็ทำให้ทุกคนมีมาตรฐานที่เป็นแบบเดียวกันนะครับ มีครับ ช่วงนั้นก็ท้อนะครับ แต่ผมก็ก้าวก้าวผ่านมันไปได้ โดย อาศัยคนรอบข้างครับ เพื่อนๆก็ช่วยกันปลอบ
ไม่ครับเพราะว่ามันมันเป็นเกณฑ์ที่ไม่ถึงขั้นกับเราอยากจะลาออกไปเลยครับเราก็มีหนักบ้างเบาบ้างครับ
แต่ก็ท้อ
สลับกันไปครับแต่มันก็มีบางอารมณ์ที่เราเหนื่อยแล้วเราก็แบบ เหมือนจะไม่ไหวแต่สุดท้ายเราก็ต้อง ปรับจิตใจให้ ทำใจยอมรับกับมันให้ได้ครับสู้ต่อไปครับ
ก็จะเป็นช่วงที่ฝึกเบื้องต้นครับ ก็ช่วงนั้นรู้สึกว่าจะหนักที่สุดแล้วครับ ท้อมากครับ เพราะว่าผมมาจากโควต้าพลเรือนครับเอ่อต้องสร้างระเบียบวินัยต้องฝึกต้องเริ่มใหม่หมดทุกอย่างครับ เพราะว่าผมไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับทหารตอนที่ผมเข้ามาว่ามันจะฝึกยังไงทำอะไรยังไงก็ต้องคือเริ่มใหม่หมดครับ เป็นช่วงที่ดาวที่สุดตอนที่เข้ามาแล้วครับ การปรับตัวนะครับ ผมก็หา buddy ครับ buddy ผมก็ชวนผมคุยชวนให้กำลังใจว่าไม่เป็นไรคนอื่นทำได้ เราก็ต้องทำได้เรื่องแค่นี้เอง ก็ให้กำลังใจกัน
อยู่ในห้องเรียนผมพยายามเลคเชอร์ตามอาจารย์ทุกอย่างเลยที่เขาพูดออกมา ฟังแล้วเลคเชอร์ฟังแล้วจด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  จดให้เยอะที่สุด เพื่อจะได้ฐานข้อมูลที่เยอะที่สุด เราจะได้เอาไปทำการย่อหรือว่าการสรุปให้มันดูกระชับ แล้วก็ที่สำคัญคือตั้งใจอ่านหนังสือก่อนสอบ เราต้องมีการเตรียมตัวล่วงหน้าครับ ขาดเหลืออะไรเขาก็ไปหามาให้แบบหนังสือติวข้อสอบก่อนๆอะไรแบบนี้เขาก็เอามากระจายให้นักเรียน
ก็จะจับ keyword แต่ละสไลด์ครับ ก็ไม่ต้องจดทุกคำทุกตัวอักษรนะครับ ก็จะจดแต่ keyword ที่ครูให้มาครับ แล้วการสอบการเตรียมตัวอะไรพวกนี้นะครับ วิชาไหนที่ผมไม่เข้าใจหรือว่ามีเนื้อหาเยอะๆที่มากเกินไป ผมก็จะใช้เวลาอ่าน สามถึงห้า วันนะครับ กองร้อยก็มีการสนับสนุนให้อ่านหนังสือนะครับ ให้จับกลุ่มกันอ่านหนังสือ ช่วยกันติวเพื่อน เด็กเก่ง ช่วยเด็กอ่อน พวกนี้ครับ ก็จะมีแต่ละกลุ่มก็จะมีหัวครับทำให้กองร้อยมีการติวมีการพัฒนาผลการเรียนที่ดีครับ
ผ่านมาแล้วหนึ่งปีนะครับก็เร็วเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เรายังเป็นนักเรียนอยู่นะครับ เรายังเหลืออีกตั้งหกเดือนที่เราต้องศึกษาก่อนขึ้นเหล่า ระหว่างขึ้นเหล่าเราก็ต้องตั้งใจเรียนเหมือนเดิมครับ ต่อให้เราจะเลือกเหล่าอะไรก็ก็ก็ตาม พร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆ สุดท้ายเป้าหมายจะเป็นยังไงก็อยู่ที่ตัวของตัวของผมเองนะครับ มันจะเป็นยังไงก็อยู่ที่ความตั้งใจของเรา
วางแผนชีวิตได้ว่าก็คิดว่าจะลงใต้อีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าเหมือนได้ความรู้เพิ่มเติมเราก็อยากเอาความรู้ที่เรามีเนี่ยไปใช้ในการปฏิบัติงานจริงๆที่สามจังหวัดอีกรอบหนึ่งดูครับ เพื่อเป็นการพิสูจน์กับบทเรียนที่เราได้เรียนมาที่นี่ด้วยครับ
ก็อยากขอบคุณ ครูนะครับที่กองร้อยแล้วก็ครูทุกท่านที่โรงเรียนนายสิบทหารบกนะครับรวมถึงผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะครับที่คอยสนับสนุนนะครับคอย support พวกผมนะครับ
ขอบคุณที่สร้างระเบียบวินัย ผมก็เป็นพลเรือนคนหนึ่งนะครับที่จบจากโรงเรียนนายสิบภูมิใจครับที่ได้มาเรียนโรงเรียนนายสิบครับ
ที่นี่ให้อะไรกับเราเยอะมากครับตลอดเวลาหนึ่งปี ของการเรียนที่นี่ครับ ซึ่งเป็นการเรียนที่ จะส่งเสริมให้เราไปปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่และเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพบกครับ
ฝากถึงน้องๆที่กำลังจะสอบเข้าในปีต่อไปนะครับหรือว่ารุ่นต่อไปนะครับขอให้มีความพยายามมากๆนะครับมีความตั้งใจแน่วแน่มุ่งมั่นที่จะทำนะครับเรื่องร่างกายสำคัญนะครับออกกำลังกายอ่านหนังสือเยอะๆ
ให้เตรียมใจให้พร้อมนะครับเพราะว่าใจต้องมาก่อนครับแบบทดสอบของเรียนในสิบก็คือต้องผ่านด่านด่านจิตใจครับ
ให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจและอย่าละทิ้งความฝัน
ขอให้น้องๆทุกคนนะครับที่กำลังจะเข้ามาสอบนะครับขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะครับแล้วมาเป็นครอบครัวของกองทัพบกด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ